Apex Legends season แปด มีมาแปดซีซั่นแล้วเหรอเนี่ย เอาตรงๆผมไม่เคยเล่น Apex Legends เลยนะฮะ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยันซีซั่นแปดนี่คือผมไม่เคยแตะซีซั่นไหนมาก่อนเลย นี่ถือว่าเป็นการประเดิมซีซั่นแรกของผมเลยนะ ในช่อง Foxtailgaming ก็มาดูกันดีกว่าว่า Apex Legends เนี่ย ผมจะอยู่ได้ในแต่ละตาเนี่ยได้ถึงกี่นาทีดีกว่า <laughs> ผมไม่เอาหรอกว่าฆ่าได้กี่ตัว เอาแค่ให้กูมีชีวิตรอดได้แต่ละด่านเนี่ยกี่นาทีพอละ โอเค
ไม่ได้เล่นนานมันเป็นภาพบุคคลที่อะไรนะที่ที่หนึ่งใช่ไหม
อ่า เอ้า ก็เคยเล่นอยู่เมื่อนานมาแล้วจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ไม่ชินไง
เป็นเกม FPS อ่ะแนว Battle Royale อะ
ไม่มันปรับเป็นบุคคลที่สามไม่ได้เหรอไม่ให้นะ
ไม่รู้อ่ะ มันไม่ปรับไม่ได้อ่ะ แต่ว่าโคตรยาก <laughs> รู้สึกว่ายากกว่า Valorant อีกอ่ะ เยดโด fighter เหรอ เล่นสายแท้งเนี่ยมีฮิวไหม สายแท้งน่าจะแบบว่าถึกอยู่ เน้นถึกก่อน จังหวะนี้
ไม่หิวเลย
อ่า ถึกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ คือจังหวะเนี้ยแบบว่า <laughs> ฆ่าได้สแกนอะไรไม่เอาแล้ว เอาแค่ให้กูถึกไว้ก่อน ให้กูยืนได้นานที่สุดที่จะทำได้
มือมือใหม่อะ
<laughs> มือใหม่มันต้องแบบว่าเล่นอย่างนี้แหละ
นี่เลยนี่เลย
<laughs> มีเหรอ
ขวาขวา
ตรงนี้กัน
เอออันนี้ก็ได้อันนี้แหละอันนี้แหละ
เออ ตรงนี้แหละ มันต้องอึดไม่ได้แล้ว เพราะเรา <laughs> จะถึงอยู่แล้ว <laughs> มันจะเป็นตัวอื่นไปไหนไม่ได้แล้วเติ้ล อึ๊บ ไหนดูดิ มีอะไรให้กูบ้าง ไม่มีเลย ไอ้ส้นตีน อะไรบ้างวะเนี่ย
มียานอวกาศนะ
ยานอวกาศไม่มีเลย
ชาร์จได้ป่าวะ
ขอปืนหน่อย อุ๊ย นี่ปืนอะไรวะเนี่ย
โอ้โห เสียงประทัดไอ้เพิ่ง
โอ้ my god
Let's do this thing.
หูกลางโล่ได้ เลือดกูอย่างเยอะบอกเลย มันซูมเล็งได้อะแต่ว่าไม่มีสโคป
มีชักโครกสีฟ้าอยู่เต้น
น่าจะสไนแน่ๆเลย วิเห็นเห็นคนนึง ยิงคนไม่โดนเลย เอาระยะหวังผล
อืม
โอ้ยลง เฮ้ย เติ้ลกูฆ่าได้ ยึดคอยึดคอยึดครก เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ อืม อืม ระยะหวังผล เออ สี่เก้าไมล์ สี่แปดหลา ลมเปลี่ยนทิศ เฉียงซ้ายหน่อยปั๊บ ตายหนึ่งโดนอยู่ ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอยู่นิ่งๆดิ มามอบซะมึงล้มแล้ว เออ ตาย วู้ฮู้ เย็ดโครกเอาเรื่อง วิเดี๋ยว เหมือนข้างบนจะมีอีกอะแต่ไม่กล้าไปว่ะ เราเราฟาร์มแถวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป ตรงนี้เหมือนไม่น่าจะมีคนนะ ดูก่อนนะ มีป่ะ อันนี้อะไรไม่มีเลยโอเค สงสัยเพิ่งลงเพิ่งลงมา หุยแถวนี้แถวนี้โดนค้นแล้ว มีรังเปิดอยู่ โอเคเดี๋ยวก่อนนะ แสดงว่าปืนคงไม่น่ามีแล้วล่ะ เอ้ยยังบนบนยานอวกาศนั้นมีของเปล่าวะ
มีมีไม่เยอะ
วงเราก็เอ้ยวงอยู่ไกลอยู่นะ
จะวิ่งวิ่งมาก่อนเถอะเพราะมันบีบมันบีบเร็วนะ
เหมือนข้างบนยังไม่ขุดค้นนะ
Care package. <laughs>
ลองลองโหนสลิงขึ้นไปก่อนไหมวิโหนไม่ได้นี่หว่า วิโหนได้เอ้า โหนได้ก็ไม่บอก โอเคขึ้นมาแล้วดูก่อน อ่าอันนี้เหมือนกันโอเคมีปืนอะไรบ้างที่พอใช้ได้บ้าง
Ring flares opening near me. Watch it.
ปืนนี้ได้ปะได้อยู่โอเคเจ๋ง เอาแค่นี้แหละไปละ ฮึบอ้าว ฮึบมาแล้ว โอ้เย่แล้วไกลแล้วน่าจะทันอยู่
ใกล้ถึงวงแล้วใกล้ถึง
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ตามเพื่อนไป หุยเพื่อนเปิดไหนไหนไหน เย้ยวงบีบหืมโอ้ยเข้าวงก่อน ดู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  โอ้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  หุยเข้าเข้าเข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ อ้าวเฮ้ยโอ้ยรอด โอ้
ไม่รอดไม่รอดโดนยิง อยู่
Eyes on the maps. Next ring's not close.
หุยเฮียเฮียเฮียโดนโดนโอ้โอ้ โอ้ บัดซบเอ้ย
ต้องฮิวต้องฮิว
หิวก่อน มามึงเข้าประตูนี้มาแน่ๆ กูเตรียมตัวก่อนเลยหุย
อู้
Taking damage over here.
อยู่ไหนอะ ข้างนอกเหรอ
ไม่รู้ดิ ล้าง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 โดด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 
โดดโดดออกโดดออกโดดก่อน เดี๋ยววะ
แป๊บนึงนะขอยิงก่อน
อ่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยชิบหายโอ้ยนมโอ้ยแหละ What the fuck อยู่ล่างเพียบเลยไปแล้ว <laughs> อะไรวะไปโคตรเร็วเลย
เอวะ
อืม คน ใครโดดกูโดดเหรอ อ่าเอาโดดแล้วเอาเอาไงดีนี่เหรอ อ่าได้ แน่ใจเหรอโดดไปไม่ตายแต่ตรงนี้ <laughs> มีที่อื่นลงตามมาเปล่า
ไม่มี
ไม่มีโอเคงั้นลงนี่แหละ เฮ้ยไม่มีก็เฮียแล้วเต็มเลย มันลงอยู่มันอยู่ล่างนะรีบหาปืน รีบเลย อยู่ล่าง มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง เอาอะไรหยิบได้มาใช้ก่อนจังหวะนี้ มีตี้หนึ่ง เฉียบ มาก่อนมา
สาบอกไม่มีมีได้ไง
โอ้โห ไหนบอกไม่มีไงเติ้ลให้ตายเหอะซาร่ามาแบบนี้อีกแล้ว นี่กูจะไปก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย ไหนวะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ยิง ล้มหนึ่งตัวโอเค อีกตัวอีกตัวอยู่นู่นอยู่นู่นโดดไปนู่นแล้ว ไม่โดดอยู่หลัง ข้างหลังติดตัวบุกโอเค อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนนี่ไง อุ้ยโดนโอ้ติดคอกโอ้เย็ดเค ไหนวะไหนวะ นี่ไง อุ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยเยอะอุ้ยอุ้ย อู้มันมันปล่อยไฟ ล้มป่ะอีกตัวหนึ่งนั่นระวัง ไหนวะอยู่ไหนวะ ล้มเหรอตายป่ะเมื่อกี้
ตายตายตาย
ตายเย้ฮู้ฮู้
นี่เกือบตาย
โอ้ย ให้ตายเหอะ
เดี๋ยวนึงนะ
จอร์ด
รอรอสักที
มาแบบนี้ไม่เอาแล้วนะ
ไม่มีอะไรแบ่งให้ผมเลยโอ้ผมยิงตายเนี่ย
อ้าวเหรอกูก็ยิงตายเหมือนกันตัวไหนวะเมื่อกี้มันขึ้นบันไดมาตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวยังไปไหน
หายไปแล้ว โอเคแบ่งปัน
A few moments later.
เฮ้อตาย
ยิงผิดตัว
What the fuck เติ้ลยิงกู
ก็ไม่บอกว่ายิงทำไม
โอเคตานี้ตาสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวปิดคลิป <laughs> แกมือตานี้ขอแบบอยู่นานๆหน่อย เราจะไม่ห้าวแล้วโอเคแต่เฮ้ยมีว่ะ ชิปหายแล้ว เอาไงอะที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนน้อยตรงนี้คนน้อยมีคนเดียวลุมมันได้ เร็วเร็วเร็วเมื่อกี้มีคนนึง
ได้ไงปืนไม่ได้เลยเนี่ย
หาปืนสิหาปืนสินี่ไง ไอ้ไปไหนมึงไปไหน เฮ้ยมึงไปไหนเออถีบกูถีบก่อนเลยมึงไปไหนไว้กูเตะซะดีๆไอ้ส้นตีน
ข้างบน
เอ้ยอ่าฮ่าฮ่า อุ้ยโอ้โหมันต่อยกูมัน โอ้โห เฮ้ยเต้น
ไหนอ่ะวิ่งวิ่งมาดิ
อ้าวยัดเข็บ เออเออล้มล้ม ตายหนึ่งละตายหนึ่งละอืม เอาละ ประหารชีวิต ปาบเข้าให้ เฮ้อเอา
บอกว่าอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกไงโอ้โห
ไม่ได้บวกมันมีตัวหนึ่งแล้วมันไม่มีปืนเอือ
เพื่อน
นั่นอะไรอ่ะวงสีแดงนี่คืออะไร
เยโซนนี่
ฮะ
เยโซนมั้ง
ฮึบ โอ้ย รอด้วยรอด้วย รอปุ๊บรอพี่ด้วย
I am taking fire, friends.
เฮ้ย ทำไมเสียวมันมีคนวะรีบไปดีกว่า
ก็จะยิง
เอ้าบวกอีกแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้บวกระยะไกลไม่เป็นปัญหาหรอก
ออกระยะไกลใช่ป่ะโอเค ยังไม่เจ็บนะ เจ็บเพื่อนแต่เพื่อนเราเจ็บเพื่อนเราเจ็บ
ยังไม่เจ็บ
อ๋อเห็นแล้ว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  โดนอยู่
โอ้
เจ็บปะ อ่ะนี่ฮะเห็นปะเห็นปะ
นะ
อุ้ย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 อืมอืม อืม
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่ถอยมา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อย่างนี้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงหาไม่เจอว่ะมันอยู่หลังรถ
สแกน
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคได้ปะเฮ้ยไม่ล้มไอ้เชี่ยไม่ไม่ล้มว่ะ
เพื่อนฮิวฮิวฮิวเพื่อน เดี๋ยวจะฮิวเพื่อนนะมันใช้ไม่ได้
ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนยิงให้อยู่ยิง
กูดาว อุ้ยเพื่อนเอ้ยผมอยู่ที่ไฟ
โอ๊ยแม่งชิบหายมันมันมันจะโถมมันจะโถมกูไม่โถมกู โอ๊ยแม่งโถมกูเลย อ้อ อืม เต้นไหวปะ
ไม่ไม่ได้
โอ้ไม่ไหวว่ะ
มันสไนไง
มัน อือหืออ๋อต้นสไน